ทาน ศีล ภาวนา คือระบบการพัฒนาชีวิตที่ต้องครบองค์รวม พูดอย่างสมัยใหม่ว่า ทานศีลภาวนาเป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ต้องประสานกันทั้งระบบ คนจะเดินหน้าและตั้งหน้าเดินไปได้ด้วยดีในการพัฒนาด้านใน คือภาวนา ทั้งระดับจิตและปัญญาก็ต่อเมื่อทานและศีลมาจัดเตรียมสภาพแวดล้อมรอบตัวให้ปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่มีภัยอันตรายหรืออุปสรรคที่จะบีบคั้นกีดกั้นขัดขวางหรือแม้แต่หวาดระแวง ทานและศีลนั้น มาช่วยจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมทั้งด้านวัตถุและด้านสังคมให้เอื้อหรือเกื้อหนุนเหมือนกวาดชำระทางที่จะเดินไปและเตรียมเสบียงไว้ให้พร้อม แม้แต่ระหว่างทานกับศีลที่เป็นด้านภายนอกด้วยกันก็ต้องประสานและเอื้อต่อกันเช่น ทานช่วยให้คนจำนวนไม่น้อยไม่ต้องละเมิดศีล เพราะถูกความอดอยากขาดแคลนบีบคั้น หรือเพราะหมดหนทางอย่างใดอย่างหนึ่ง พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศแห่งไมตรีที่เอื้อต่อการมีศีล ส่วนศีล เช่นการตั้งใจประกอบอาชีพโดยสุจริต และไม่ตกหลุมอบายมุขก็ช่วยให้คนมีอยู่มีกินไม่ต้องแย่งชิงเบียดเบียนกัน กับทั้งชีวิตที่ไม่มัวเมากับการเสพสุขส่วนตัวก็ช่วยให้มีเวลาที่จะเอาใจใส่ทุกข์สุขของเพื่อนมนุษย์และพร้อมที่จะนำเอาส่วนเกินออกมาแบ่งปันจุนเจือช่วยเหลือกัน ภาวนาด้านจิตก็จำเป็นหรือช่วยหนุนทานและศีล เช่นอย่างง่ายๆ ถ้าไม่มีเมตตากรุณาอยู่ในใจ การให้คือทานก็ตามการไม่เบียดเบียนผู้อื่นคือศีลก็ตาม ก็จะเป็นการฝืนใจ ทำได้ยากเป็นทุกข์และไม่เต็มที่ อีกทั้งไม่จริงจังไม่มั่นคงยั่งยืน แต่เมื่อมีเมตตากรุณาก็ให้และไม่เบียดเบียนเขาด้วยความเต็มใจของตนเองพร้อมทั้งทำด้วยความสุขเสริมสร้างบรรยากาศแห่งไมตรีและเป็นการช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยความจริงใจที่ได้ผลจริงเพราะทำด้วยใจที่อยากให้เขาเป็นสุข เมตตาการุณทำให้ทานเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์ในชีวิตที่เป็นจริง ทำให้เกิดภาวะที่แต่ละคนเต็มใจสละทรัพย์มาร่วมกันสร้างสรรค์โลกให้เป็นแดนแห่งความสุขไร้การเบียดเบียนเป็นบุญที่มีชีวิตชีวาตรงตามหลักการแห่งการสร้างสรรค์ชีวิตและชุมชน แต่ถ้าขาดภาวนาด้านจิตใจ คนอาจให้ทานบริจาคทรัพย์ด้วยความโลภ โดยหวังจากบุญที่เป็นดุจอำนาจวิเศษอย่างหนึ่ง ให้มาบันดาลโชคลาภความยิ่งใหญ่ สนองความปรารถนาที่มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เหินห่างหรือขาดลอยออกไปจากชีวิตที่เป็นจริง ภาวนาด้านจิต จำเป็นต่อภาวนาด้านปัญญา โดยเฉพาะในการเสริมสร้างคุณสมบัติที่จะทำให้จิตนั้นนุ่มนวล ควรแก่งาน พร้อมที่จะเป็นสนามปฏิบัติการของปัญญาอย่างได้ผล เริ่มแต่ให้มีความแกล้วกล้า เข้มแข็ง สู้ปัญหา หมั่นใช้ความไตร่ตรองพิจารณา ไม่ยอมต่อความยาก มีใจสงบ แน่วแน่ด้วยสมาธิ ไม่ฟุ้งซ่านว้าวุ่น ซึ่งทำให้คิดพิจารณาได้ชัดเจนเป็นลำดับ มีความเด็ดเดี่ยว จริงจัง มุ่งหน้าทะลุตลอด ที่ทำให้การคิดพิจารณาและความรู้ไม่จับจดหรือเผินๆผ่านๆ พร้อมทั้งมีความนอบน้อมถ่อมตนที่ทำให้ไม่เกิดความกระด้างลำพองถือตน และดื้อรั้นในความรู้ ท้ายสุดและสำคัญที่สุดก็คือ ภาวนาด้านปัญญา ที่เป็นตัวชี้นำบอกทาง แก้ไขจัดปรับ ทำให้ลงตัวพอดี ขยายขอบเขต และให้อิสรภาพแก่ทาน ศีล และภาวนาด้านจิต พร้อมทั้งพาทาน ศีล และภาวนานั้นเดินหน้าสู่ความสมบูรณ์ ถ้าขาดภาวนาด้านปัญญา ทาน แทนที่จะให้เกิดผลดี บางทีกลับก่อผลร้าย การให้อาจเขวออกไปจากวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง อย่างน้อยก็ไม่พอดี ศีลก็เช่นกัน จะพลาดจากวัตถุประสงค์ที่แท้ของมัน หรือปฏิบัติด้วยความถือมั่น หลงงมงาย กลายเป็นศีลพัตตปรามาส